คืออย่างแรกเลยนะก็คือเราตอนที่เราซื้อประกันนะครับเราอาจจะต้องละเอียดหน่อยนิดนึงถ้าเกิดเราซื้อประกันที่เป็นกลุ่มประกันสุขภาพนะครับ เราอาจจะต้องแถลงให้มันเคลียร์ออกไปมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าใน เอกสารตอนที่เราระบุเรื่องของตัวสุขภาพนะครับมันจะมีตัวมาตราแปดหกห้าอยู่ก็คือเราจะต้องแถลงข้อมูลที่มันเป็นอะไรฮะเป็นความจริงทุกประการ คือมันจะโดนเยอะสุดเลยก็คือเราเองเนี่ยไม่ได้แถลงพอเราไม่ได้แถลงเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนเคลมเพราะว่าประกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนอนุมัติเนี่ยมันจะอนุมัติ เลยทันที นึกออกไหมฮะบางเล่มอาจจะอนุมัติเลยทันทีนะแต่พอตอนจะใช้สิทธิ์หน่วยถึงจะไปเช็คประวัติย้อนหลัง แล้วบางบริษัทเนี่ยอาจจะย้อนหลังห้าปีถึงสิบปีเลยอย่างเงี้ยพอเขาไปตรวจเจอว่าเรามีการรักษาจุดนั้นจุดนี้จุดนู้นเนี่ยเขาอาจจะอะไรฮะไม่เคลมให้เราหรือยกเลิกสัญญาเราคืนเบี้ยประกันของเราได้ดังนั้นเองเนี่ยอย่างแรกนะพยายามคลีนตั้งแต่ครั้งแรกนะที่ที่เราซื้อประกันอะไรเราต้องคลีนตั้งแต่ครั้งแรกเลยอย่าให้มีปัญหาเรื่องเรื่องของตรงนี้ข้อที่สองเลยก็คือพยายามที่จะอะไรครับพยายามที่จะ รักษา ในเรื่องของตัวสุขภาพของเราว่าคือถ้าไม่แบบจริงๆเนี่ยอย่าพยายามไปมีประวัตินะฮะยกตัวอย่างเช่นแบบบางคนนะซื้อประกันคิดว่าตัวเองมีประกันแล้วอันนี้ลูกค้าของผมเองเลยนะปรึกษาก็คือว่า คือพอเรามีประกันนึกออกไหมคือบางอย่างเราก็อยากจะเคลมทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ที่เล็กน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมเข้าใจว่าคนซื้อประกันอยากเคลมอันนี้เป็นเรื่องปกตินะ แต่ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมว่าอย่าไปเคลมเลย คือถ้าเกิดบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเราอาจจะใช้พวกสิทธิ์ โอ พี ดี ใช่ไหมครับคือคือเราอย่าสร้างประวัติกับโรงพยาบาล ดีที่สุดเลยอันนี้คือดีที่สุดเลยรักษาสุขภาพตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยดังนั้นเองเนี่ยไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยเหมือนผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีประกันสุขภาพแล้วก็ คือเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยากจะไปเคลมมากๆบางอย่างก็ยังซื้อยากินเองเลยอะไรอย่างนี้นี่คือนี่คือคนขายประกันนะดังนั้นเองเนี่ยพยายามดูแลสุขภาพออกกำลังกายตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ